สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องของวัคซีนนะคะ การฉีดวัคซีนในเด็กตั้งแต่ สอง เดือนไปจนถึง สี่ ปีเลยนะคะ ที่เรามีการจัดทำคลินิกการฉีดวัคซีนใน รพสตนะคะ หรือที่สถานีอนามัยนะ อันนี้คือขวดวัคซีนที่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเอาที่ยังไม่ใช้มาให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องเอาออกจากตู้เย็นนะคะ เพราะวัคซีนแต่ละตัวก็จะต้องอยู่แบบควบคุมอุณหภูมิค่ะ อันนี้คือขวดที่ใช้แล้วเนาะ อ่ะ เอาตัวแรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือวัคซีนป้องกันคอตีบาดทะยักไอกรนตับอักเสบ บี ฮิปนะคะ จะอยู่ในขวดเดียวกันเนาะ คือวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะคะ น้องจะได้รับเมื่ออายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน ผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด แล้วก็มีไข้นะคะ ถึงร้อยละเก้าสิบ บางคนอาจจะมีอาการเป็นก้อนหรือเป็นไตแข็งๆบริเวณที่ฉีดได้นะคะ อันนี้เกิดจากการที่ผิวหนังเราเนี่ยได้รับการระคายเคืองกับสารที่อยู่ในวัคซีน ซึ่งอาการเป็นไตแข็งๆหรือเป็นก้อนนี่จะหายไปเองได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ ถ้าจะบรรเทาอาการปวด คุณแม่สามารถที่จะประคบเย็นหลังฉีดนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ประคบเย็นให้น้องได้นะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดเนาะ โอเคนะคะถ้าหากว่ามีอาการแพ้วัคซีนรุนแรงนะคะ ในตัวนี้น้องก็จะมีอาการไข้สูงเกิน สี่สิบ องศา ร้องกวน ร้องเสียงแหลมมาก เกินกว่า สาม ชั่วโมง มีไข้สูงมากกว่า สี่สิบ องศา หรือว่ามีอาการแน่นหน้าอกอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ควรที่จะแจ้ง ให้แพทย์หรือพยาบาลทราบนะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวัคซีนคอตีบาดทะยักไอกรนนะคะ ตัวนี้น้องจะได้รับ เมื่ออายุ หนึ่งปีครึ่งแล้วก็สี่ปี ก็คือเหมือนเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ จะมีคอตีบาดทะยักไอกรนเหมือนกัน ซึ่งผลข้างเคียงก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวแรกเนี่ยที่กล่าวมาเมื่อกี้ก็คือจะเป็นอายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน ที่จะได้รับตัวนี้เป็น สาม เข็มแรก ส่วนเข็มกระตุ้นเข็มที่ จะเป็นเข็มที่สี่ที่ห้าก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งจะไม่มี ตับอักเสบ บี แล้วก็ไม่มีฮิปอยู่ในตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องปีครึ่งกับสี่ปีก็จะได้รับเป็นคอตีบาดทะยักไอกรนเหมือนกันนะคะ อาการข้างเคียงก็เหมือนกันกับที่กล่าวมาแล้ว ตัวนี้นะคะ วัคซีนป้องกันหัดหัดเยอรมันคางทูมค่ะ อาจจะทำให้น้องมีไข้บวกกับมีผื่นแดงนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับ ไข้ออกหัดนะคะ แต่ว่าจะสามารถหายเองได้ภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะคะ อาการส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ขึ้นไป หนึ่ง หนึ่ง สัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์นะคะ น้องอาจจะมีผื่นแดงๆมีไข้ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะหายเอง คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือบางคนอาจจะมีถ่ายเหลวนิดๆนะคะ จากวัคซีนตัวนี้ ปวดข้อไม่สบายตัวอาจจะหงุดหงิดบ้างเนาะ แต่อาการทั่วๆไปก็ ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงที่รุนแรงมากนักค่ะ น้องจะได้รับวัคซีนตัวนี้เมื่ออายุ เก้า เดือนแล้วก็ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ อ่ะต่อไปเป็นวัคซีนป้องกันไข้สมองอักเสบค่ะ วัคซีนไข้สมองอักเสบนี้นะคะ น้องจะได้รับเมื่ออายุ หนึ่ง ปีแล้วก็ สอง ปีครึ่งนะคะ ผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้ก็คืออาจจะมีไข้หรือว่าปวดบริเวณที่ฉีดได้ แต่ว่าผลข้างเคียงนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราใช้อยู่มันจะเป็นไข้สมองอักเสบชนิดเชื้อเป็นนะคะ ซึ่งจะ เป็นเชื้อที่อ่อนๆนะคะ ซึ่งเปรียบกับสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะคะ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น วัคซีนตัวนี้จะเป็นเชื้อตายนะคะ เพราะฉะนั้นเชื้อตายเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงมากกว่า ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะคะ หลังๆมาเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเชื้อเป็น ก็คือทำให้ฤทธิ์มันอ่อนลง แล้วก็จะได้ฉีดสองครั้งนะคะ ก็คือช่วงหนึ่งปีแล้วก็สองปีครึ่งค่ะ ป้องกันไข้สมองอักเสบนะคะ อาจจะมีไข้ปวดกล้ามเนื้อได้เนาะ ก็ กินยาลดไข้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็คือวัคซีนโปลิโอชนิดฉีดนะคะ หรือ ไอ พี วี นั่นเองค่ะ โปลิโอชนิดฉีดน้องจะได้รับการฉีดเมื่ออายุครบ สี่ เดือนนะคะ ซึ่งวัคซีนชนิดนี้เนี่ยมีผลข้างเคียงที่น้อยมาก ถ้ามีก็อาจจะมีไข้แล้วก็ปวดบริเวณที่ฉีดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนจะไม่มีตัวนี้เนาะ แต่ก่อนก็จะมีเฉพาะโปลิโอชนิดหยดนะคะ หยดเข้าปากแค่นั้น แต่เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มมาแบบเป็นชนิดฉีดเข้ามาให้ เนื่องจากว่านะคะ แต่ก่อนเนี่ยวัคซีนชนิดหยดเนี่ยนะคะจะจะ ป้องกันโรคโปลิโอสายพันธุ์ ได้แค่สายพันธุ์ที่หนึ่งกับสามเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าสายพันธุ์ที่สองเนี่ยมัน ไม่มีแล้ว มันไม่ได้ระบาดแล้วนะตอนนี้ ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเกณฑ์มาให้ฉีดเข้าไปด้วยเลย เพราะว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยป้องกันได้ทั้งโปลิโอทั้งสามสายพันธุ์ เพื่อป้องกันการกลับมาระบาดอีกก็เลย ได้มาเพิ่มเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมาเพิ่มเป็นชนิดฉีด ก็ให้น้องช่วงอายุสี่เดือนค่ะ ผลข้างเคียงน้อยมากนะคะตัวนี้ โปลิโอชนิดหยดนะคะ โปลิโอชนิดหยดนี่ก็คือเราจะหยดเข้าปากประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ น้องจะได้รับวัคซีนชนิดนี้เมื่ออายุ สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือน ปีครึ่ง แล้วก็ สี่ ปีเลยค่ะ มีน้อยมากนะคะสำหรับผลข้างเคียงของโปลิโอชนิดหยด ส่วนที่เจอก็จะเป็นพวกท้องเสียแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ แต่ว่าคือเจอน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะ ต่อไปเป็นวัคซีนโรตาไวรัสนะคะ ป้องกันโรตาไวรัสก็คือ โรตาไวรัสเนี่ยนะ มันจะทำให้น้องมีอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนจนขาดน้ำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรตาไวรัสตัวนี้ ผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีไข้ถ่ายเหลวอาเจียนหรือว่าเบื่ออาหารได้ค่ะ แต่ว่าก็พบได้น้อยนะคะ ซึ่งน้องจะได้รับการหยอดโรตาไวรัสเนี่ยนะคะ เมื่ออายุ สอง เดือนแล้วก็ สี่ เดือน หรือว่า โดสแรกเนี่ยนะคะจะได้รับเมื่ออายุน้อยกว่า สิบห้า สัปดาห์นะคะ แล้วก็โดสที่สองก็จะได้รับเมื่ออายุไม่เกิน สามสิบสอง สัปดาห์นะคะ วัคซีนที่ใช้ในรพสตหรือว่าสถานีอนามัยก็มีประมาณนี้ ซึ่งเป็นวัคซีนพื้นฐานนะคะที่เด็ก ตั้งแต่ สอง เดือนไปจนถึง สี่ ปีควรที่จะได้รับนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ ควรที่จะตระหนักนะคะ เมื่อก่อนที่จะพาลูกมาฉีดวัคซีน น้องเนี่ยนะคะจะต้องไม่มีอาการของการไข้นะคะ ไม่มีไข้ ถ้าไข้ก็จะได้เลื่อนไปอีกเป็นรอบต่อไปหรือว่าเป็นวันถัดไปได้นะคะ สำหรับอาการไข้นั้นเนาะ ถ้าน้องมีไข้จากวัคซีนก็หมายถึงน้องร่างกายได้รับการกระตุ้นแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ คุณแม่สามารถให้ยาพาราเซตามอลยาลดไข้ได้ตามน้ำหนักตัว แล้วก็เช็ดตัวลดไข้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ